ศบต.ร่วมกับ 3 มหาวิทยาลัยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ยกระดับการจัดการเชิงกลยุทธ์ ขจัดความยากจนและสร้างโอกาสทางสังคม นายนันทพงศ์สุวรรณรัตน์รองเลขาธิการสบต.เป็นประธานรับฟังการรายงานผลการดำเนินงานในการขจัดความยากจน และสร้างโอกาสทางสังคม ด้วยการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการแก้ไขปัญหาความยากจนอย่างเบ็ดเสร็จ โดยมีดร.วสันต์ พลาไสยรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุมาลีกรดกางกั้นและคณะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์รายงานผลการดำเนินงานรวมถึงเจ้าที่จากสบต.เข้าร่วม สำหรับการดำเนินงานในการขจัดความยากจนและสร้างโอกาสทางสังคมเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนสบต.ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์มหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์วิทยาเขตปัตตานีและมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาดำเนินงานโดยนำข้อมูลคนยากจนจากฐานข้อมูลมาใช้เป็นครัวเรือนเป้าหมายในการแก้ไขปัญหาเป็นหลักโดยน้อมนำทฤษฎีความพอเพียงมาประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยีในการยกระดับเศรษฐกิจฐานรากของชุมชนและยกระดับคุณภาพชีวิตของครัวเรือนยากจนในพื้นที่มุ่งเน้นการแปรรูปผลผลิตจากท้องถิ่นในการสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อให้ครัวเรือนมีรายได้มีอาชีพและหลุดพ้นจากความยากจนอย่างเป็นรูปธรรมอาทิการแปรรูปอาหารทะเลด้วยตู้อบแสงอาทิตย์เทคโนโลยีการผลิตหญ้าอาหารสัตว์ในพื้นที่ดินทรายที่มีความเค็มสูงเป็นต้น ตลอดจนการพัฒนาและเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันของผู้ประกอบการการค้าชายแดนโดยใช้กรณีศึกษาของด่านศุลกากรสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเพื่อเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายกับประชาชนในพื้นที่อาทิการถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องระเบียบวิธีการศุลกากรให้แก่ผู้ประกอบการประเภทผักและผลไม้ให้มีความสามารถในการส่งออกและจำหน่ายไปยังตลาดต่างประเทศ โดยสบต.มีเป้าหมายในการแก้ไขปัญหาความยากจนผ่านกลไกสภาสันติสุขตำบลใช้หลักในการสร้างคนในพื้นที่เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมอย่างยั่งยืนซึ่งมีการสนับสนุนครัวเรือนยากจนที่มีศักยภาพและพร้อมที่จะพัฒนาในการส่งเสริมและสนับสนุนตามความถนัดครัวเรือนละ 20,000 บาท สำหรับปีงบประมาณ 2567 การส่งเสริมครัวเรือนยากจนจำนวน 1,000 ครัวเรือนโดยใช้กลไกของภาคประชาสังคมในพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าของการดำเนินงานและความสำเร็จของครัวเรือนเป้าหมายโดยมีสถาบันการศึกษาเป็นพี่เลี้ยงในการแก้ไขปัญหาความยากจนและขจัดความขาดแคลนอย่างเป็นรูปธรรม